กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับสรุปสถานการณ์ การสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาต่อเนื่องเข้าสู่วันที่สามนะครับคุณผู้ชมครับมีสถานการณ์ข่าวที่ต้องอัปเดตทำความเข้าใจคือวันวันนี้เนี่ย แรงกว่าทุกวันนะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะยังคงแรงอย่างต่อเนื่องหรือไม่ส่วนสถานการณ์ล่าสุดก็เป็นไปในทิศทาง เอ่อคือเรียกว่าเป็นไปตามเป้าประสงค์ของทางกองทัพไทยนะครับที่ต้องการกำจัดหรือว่าลดระดับการเป็นภัยคุกคามรุกรานของทหารกัมพูชา ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานใช้คำนี้นะก็คือไม่ได้ ลดระดับการคุกคามแค่เฉพาะรุ่นนี้เอาแม่งยาวไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะเอาให้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ต้องยึดคืนแผ่นดินไทยวันนี้เสนาธิการทหารบก เสนาธิการกองทัพบกพูดชัดนะครับ ว่าเรามีพื้นที่เป้าหมายเหลืออีกแค่เพียงสี่จุดเท่านั้นก็จะเป็นไปตามเป้าหมายแล้วนะครับเอ่อเป็นไปตามเป้าหมายซึ่งอีกสักครู่เนี่ยผมก็จะ นำเรียนสรุปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ เอ่อนะครับคนก็ทยอยเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวจะ ที่อิมาลีแถลงนั่นเหรอเขมรตายไป สี่ห้า คนเนี่ยอีเนี่ยเชื่อถือไม่ได้หรอกนะตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนละแถลงแม่งสักแต่อีมาลีมันเอาไอ้แถลงการของไอ้ฮุนเซนมาอ่านนะครับมันไม่ได้มีความลงความรู้หรอกนะ เป็นพลโทได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลยทุกวันนี้นะครับ โอเคนะเข้าสู่วันที่สามเพราะนั้น เอ่อจะเริ่มรายงานจากอ่ะผมรายงานการปฏิบัติการทางการทหารก่อนละกันว่าสำเร็จขนาดไหน วันนี้มากันทั้งสามเหล่าทัพเลยนะครับทัพเอ่อกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนี่เป็นการรบครั้งประวัติศาสตร์นะคือไม่ค่อยได้เห็นหรอกครับนะชั่วชั่วชีวิตหนึ่งจะได้เห็นสักครั้งหนึ่งนะครับที่ กองทัพไทยมากันแบบทุกมิตินะมากันแบบทุกมิตินะเจอ สามสหายเลยนะครับทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศไม่มีให้เห็นหรอกครับ รบใหญ่ขนาดนี้นี่รบใหญ่นะครับเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วมั้งครับนะในการรบสมัยใหม่ขนาดท่านเสนาธิการกองทัพบกยังบอกเลยนะครับว่าไม่เหมือนการรบรอบแรกและก็ไม่เหมือนการรบรอบปีห้าสี่รอบนี้ไม่เหมือนที่ไหนละหาดูได้ยากจะได้ไปเห็น เอฟ สิบหก กริปเพน เมื่อสักครู่เนี่ยมีเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของไทยใช่ไหมยิงฟิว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 นะยิงออกไปก็ไม่เคยยิงมาก่อนนะครับหรือไอ้อะไรอ่ะรถถัง ที แปดสิบสี่ ก็ยิงไอ้คาสิโนบ่อนคาสิโนฐานสแกมเมอร์ที่ซ่องสุมอาวุธของเขมรเนี่ยเละเทะไปหมดไม่เคยเห็นหรอกครับบิน เอฟ สิบหก อ่ะทิ้งไข่แบบติดเลเซอร์นำวิถีอ่ะ เนี่ยจัดไอ้ไข่ชุดใหญ่เลยไข่พิเศษอ่ะทิ้งที่ไอ้ไอ้เมืองสำโรงอ่ะจังหวัดอุดรมีชัยของเขมรน่ะมันเอาไปคลังแสง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไปซ่อนน่ะยิงโอ้โหตุ้มเป๊ะเละเทะกองพลไอ้อะไรอ่ะกองบัญชาการกองไอ้กองบัญชาการกองพันสนับสนุนที่เก้าของเขมรโดนทหารไทยยิงปืนใหญ่ตุยกันไปเท่าไหร่ตุยกันไปสี่ตุยกันไปสี่สิบหกศพอ่ะในฐานเดียวอ่ะ ในฐานเดียวอ่ะตุยไปสี่สิบหกศพบาดเจ็บอีกเป็นร้อยนะนักเขมรรอบนี้เนี่ยราบพนาศูนย์นะครับไอ้บรรดาคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นี่เขาลบกันสามวันนะมึงจะรีบพูดไปไหน นะรีบพูดออกมาบอกว่าเออ รบกันก็ไม่ได้หรอกมันต้องไปจบที่การเจรจาต้องไปจบที่การทูตปะโถคุณผู้ชมครับมันจบอยู่แล้วไอ้การทูตการเจรจาแต่นี่มันสามวัน มึงเข้าใจหรือเปล่า สามวันเขาจะทำลายฐานทหารเขมรทำลายปืนใหญ่เขมรทำลาย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เขมรทำลายโดรนเขมรทำลายอาวุธเขมรอ่ะมึงเข้าใจป่ะนะเกิดมานี่มึงเคยตบตีกับใครบ้างหรือเปล่าเนี่ยไอ้คนพูดเนี่ยนะทำไมมึงหน่อมแนมจังวะ นะกูถามจริงอ่ะ เกิดมานี่มึงเคยตบตีกับใครหรือเปล่านะ นะก็ตบตีกันก็ตบตีมันสี่ห้าหกวันเอาให้มันจบก่อน เดี๋ยวค่อยคุย มันคุยอยู่แล้วไอ้พวกห่าเนี่ยอวดรู้นะครับมาเที่ยวมาสอนคนนั้นคนนี้ว่าต้องคุยต้องการทูตอ๋อมันมันคุยอยู่แล้วมันการทูตอยู่แล้วประเทศแม่งติดกันนะมันย้ายไปไหนไม่ได้หรอกมันต้องอยู่กันชั่วฟ้าดินสลาย แต่ตอนนี้เนี่ยมันต้องซัดก่อนไงมันต้องทำลายอาวุธเขมรก่อน ที่มันลอบกัดนะทหารไทยขาขาดไปเจ็ดข้างนะมึงก็ต้องถล่มนะฐานเขมรระเบิดของมันคลังแสงของมันให้เกลี้ยงเข้าใจป่ะ ไอ้ห่าคนพูดนี่มันเกิดมามันเคยตบตีกับใครเปล่าวะฮะ นะมึงเคยตบตีกับใครหรือเปล่านะเวลามึงตบตีกับใครอ่ะนะมึงตบตีเสร็จปุ๊บเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องคุยกัน นะแต่มันต้องเอาให้ชัดเจนก่อนไม่ใช่ว่าแม่งลบกันสองสามวันมึงจะคุยกันอีกแล้ว นะที่ผ่านมามึงคุยกับเขมรกี่รอบแล้วอ่ะนะครับเขมรมันเคยปฏิบัติตามที่มันคุยป่ะนะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยขอด่าสักนิดหนึ่งรำคาญ นะลบกันได้สองสามวันแม่งจะรีบคุยหาพ่อมึงเหรอฮะ นะมันเป็นอะไร นะลบกันได้สองสามวันเนี่ยนะ นะก่อนหน้านี้อยู่กันเป็นปีแล้วมึงไม่ได้รีบคุย นะลบกันแล้วจะคุยมันก็ต้องคุยก่อนลบอ่ะซึ่งมันก็คุยกันหมดแล้วไง รอบนี้เขาก็เลย ไอ้ห่ามึงก็ต้องเข้าใจทหารเขาจะกำจัดความเป็นภัยคุกคามของเขมรให้สิ้นซากก่อนนะก็คือไอ้ตัดแข้งตัดขามันก่อนนะเข้าใจป่ะ นะแล้วค่อยคุยเพราะไอ้เขมรเนี่ยมันคุยไม่รู้เรื่องคุยปุ๊บมันก็แหวงกัดคุยปุ๊บมันก็ยิงคุยปุ๊บแม่งก็วางระเบิดคุยปุ๊บแม่งก็ทำสารพัดอย่างแก๊งสแกมมงสแกมเมอร์นะไอ้ห่าโอเคนะครับ ทีนี้มาพูดถึงภารกิจของทหารไทยจริงๆเนี่ยรบวันที่สองเองนะ วันแรกยังไม่นับหรอกเพราะว่ามันยังไม่เต็มระบบ ไอ้ที่เขมรยิงทหารไทยนะไม่นับ จริงๆอ่ะเปิดฉากรบกันเนี่ยได้แค่สองวันนะ ได้แค่สองวัน สองวันสี่สิบแปดชั่วโมงมึงเข้าใจป่ะยังไม่เท่ารอบก่อนเลยรอบก่อนมันสี่ห้าวันนู่นนะเออนี่แค่สองวันนี่แค่สองวัน ไอ้ห่ารีบไปไหนนะเที่ยวมาสอนคนนั้นคนนี้บอกว่าสุดท้ายไม่มีสงครามไหนจบกันที่การสู้รบหรอกไอ้ควายใครมันก็รู้ประเทศแม่งติดกันไงนะมันย้ายบ้านได้ที่ไหนย้ายแผ่นดินได้ที่ไหนอะพูดอย่างกับฉลาดนะแม่งใครเขาก็รู้ทหารเขาก็รู้กูนี่ก็รู้ นะครับว่ามันย้ายประเทศไม่ได้ นะใครก็รู้เดี๋ยวมันก็ต้องคุยเดี๋ยวมันก็ต้องเจรจา แต่วันนี้เนี่ยทำลายกระบอกปืนมันก่อนทำลายแสนยานุภาพมันก่อนเพราะไอ้เขมรเนี่ยปล่อยให้มันเนี่ยนะได้ใจดีนะดูสิเมื่อก่อนมันไม่มีนะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเนี่ยทุกวันนี้มันมีแล้วนะก็ปล่อยให้มันซ่องสุมอาวุธไงมันก็เลยได้ใจมันก็เลยโจมตีประเทศไทยโอเคนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้เขมรมันก็เลยใช้โดรน โดรนกามิกาเซ่ โดรนพีชีพอะไรของมันน่ะไม่มีอะไรหรอกมันก็เอาไอ้ลูกระเบิดมัดติดกับโดรนนั้นเนี่ย มัดติดเลยแล้วก็บินตรงดิ่งทิ้งดิ่งเข้ามาโจมตีใส่ฐานทหารของไทย ล่าสุดวันนี้มีทหารไทยของเอ่อได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตไปอีกหลายคนนะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังพร้อมกับเรื่องทหารเขมรที่ตุยเอาภารกิจที่สำเร็จของทหารไทยก่อนนะฮะวันนี้เนี่ยเอาชัดเจนเลยบุกยึดบ้านหนองยาแก้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านหนองจานเกือบร้อยเอาเอาคำนี้ก่อนแล้วกัน บ้านหนองยาแก้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านหนองจานเกือบร้อยเพราะเขมรยังไอยังหือยังอืออยู่ยังตอบโต้อยู่ แล้วก็บ้านคลองแผงที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วปักธงชาติไทยร้องเพลงชาติไทยให้เขมรฟังเรียบร้อยนะชักธงเขมรออก ปักธงชาติไทยขึ้นเรียบร้อยชัดเจนนะยึดคืนไม่ต้องพูดมากเจรจาแม่งมาสี่สิบปีแล้วไอ้ห่าเคยได้ไหมที่ดินคืนน่ะ ฮะ นักการเมือง เจรจาเขมรมาสี่สิบปีแล้วเคยได้ไหมที่ดินคืนน่ะไอ้ห่ามึงอะอย่าโลกสวยเลยนี่เขาปฏิบัติการทหารสองวันได้แผ่นดินคืนมึงคุยมาสี่สิบปีมึงไม่เคยได้คืนมึงจะคุยหาพ่อมึงเหรอฮะนาทีนี้เนี่ยนะครับมึงจะคุยกี่สิบปีนะมันคุยมาสี่สิบปีเพราะฉะนั้นพื้นที่กองกองทัพภาคที่หนึ่งกองกำลังบูรพาเนี่ยสุดยอดนะ กองกำลังบูรพานี่สุดยอดอันนี้ต้องยอมรับเลยเพราะเขามีช่องอ่ะที่ผ่านมาเขาเคยพูดแล้วว่าขอโอกาสเขาก่อนถ้าเขามีโอกาสเขาจัดเลยแล้วเขาก็จัดจริงๆ ทีนี้มาต่อกันที่นาวิกโยธินทหารเรือสมคำล่ำลือนาวิกโยธินพูดน้อยต่อยหนักหมัดหนักของหนักของแรงนะครับบอกเขมรเลยมึงว่าทหารไทยหน่วยอื่นเนี่ยหนักแล้วนะถ้ามึงเจอนาวิกโยธินกองทัพเรือเนี่ยสมคำร่ำลือครับเพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์เขาพร้อมแล้วเขาฝึกหนักนะเขาฝึกหนักเขาเป็นทหารคือไอทหารทั้งทหารบกทหารน้ำอ่ะนะเพราะนั้นเนี่ยนาวิกโยธินจัดเต็มวันนี้ออกโรงวันแรกนะครับตะเพิดเขมรพ้นบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดแล้วก็ทำลายฐานบังเกอร์ป้อมยิงของทหารเขมรเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันแรก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยับ วันแรก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังดีๆวันแรก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันแรก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ยิงอะไรยิงคาสิโนสแกมเมอร์ทมอดายิงเสา รบกวนสัญญาณนะครับยิงปืนใหญ่โอ้รถถังอ่ะทีแปดสิบสี่อ่ะที่หนองย่าแก้วอ่ะเฮ้ยที่กองทัพภาคที่หนึ่งอ่ะยิงแม่งเลยฝั่งตรงกันข้ามเขมรไอ้อำเภอตาพระยาเพราะนั้นผมสรุปให้ฟังก่อนนะครับว่าที่กองทัพเรือแล้วก็กองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยนะครับทหารไทยไม่มีเสียชีวิตนะ ไม่มีเสียชีวิตสองจุดนี้เฉียบขาดรวดเร็วไม่มีเสียชีวิตนะไม่มีเสียชีวิตสองจุดนี้ไม่มีเสียชีวิตทหารไทยปฏิบัติการได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็เฉียบขาดเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้จัดต่อนะคุยหาพ่อมึงเหรอตอนนี้นะไอ้นี่ควายนะผมพูดตรงๆนะไอ้นักการเมืองอะไรเนี่ยนะคือเขากำลังยึดแผ่นดินไทยกลับคืนมึงไปบอกให้เขาคุยคุยตอนกำลังยึดแผ่นดินเนี่ยนะ ฮะ ฮะ กำลังยึดแผ่นดินคืนคุยแล้วเหรอ แล้วคุยเขมรมันจะ เอาแผ่นดินให้มึงเหรอฮะกูถามมึงหน่อยดินะ นะยืดเยื้อกับแม่งมาสี่สิบปีมันเคยทำดีกับมึงไหมมันมีแต่วางทุ่นระเบิดทหารขาขาดนะลักลอบเข้ามาสร้างบ้านสามหลังในพื้นที่เอ่อไอไอหนองรีนะครับเอาเรื่องจริงเขากำลังยึดแผ่นดินคืนอยู่นะไล่หามาบอกให้เขาคุย เขากำลังปฏิบัติการทางทหารคือพูดง่ายๆเขาเข้าไปเนี่ย เขาเข้าไปเนี่ยกำลังจะเสร็จแล้วเขาทำงานกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้หานี่บอกให้เจรจานะ เขาเขาทำงานกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย มึงต้องปล่อยเขาทำให้เสร็จก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยคุย เข้าใจป่ะ มันมาคนละมึงไม่รู้จักไอ้จังหวะเวลามึงไม่รู้จักลำดับขั้นตอนไงนะ มันต้องยึดก่อนยึดเสร็จปุ๊บยึดคืนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยเข้าใจป่ะ เอะอะมึงจะเอาพระเอกอย่างเดียวเลยไม่ได้นะครับ พูดแบบนี้เนี่ยทหารเขาเสียกำลังใจนะครับ คนทำงานไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วให้เขาถึงร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุย ไม่ใช่ว่าจะคุยละไอ้ห่านะครับโอเคนะอันนี้ชัดเจนนะที่กองทัพเรือกับกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับทีนี้มาดูกองทัพภาคที่สองกันบ้างอันนี้หนักเพราะว่าเขมรมันก็เน้นตรงนี้แหละมันเน้นตรงนี้มันใช้ทั้งโดรนปืนใหญ่เอ่อไอ้ไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดยิงมาเป็นหาพายุเลยอ่ะคุณผู้ชมครับ ยิงมาเป็นยิงมาเป็นหาฝนเลยเพราะนั้น สรุปนะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากองทัพภาคที่สองสรุปว่าในพื้นที่เนี่ยนะอีสานใต้เนี่ยสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษตอนนี้ทหารไทยของเราสองวันเสียชีวิตไปสี่นายนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีกหกสิบแปดนายก็ถือว่าหนักอยู่เพราะว่าทหารที่บาดเจ็บเนี่ยก็บาดเจ็บหนักนะครับเพราะว่าทหารเนี่ยเขาโดนสะเก็ดระเบิดไงคุณผู้ชมเข้าใจป่ะ ไปดูเลยรายละเอียดของทหารที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตโดนพวกระเบิดวิถีโค้งนั่นแหละ ก็คือโดนไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแล้วก็โดนสะเก็ด แล้วก็โดนสะเก็ดเข้าใจป่ะ เออโดนสะเก็ดเพราะว่ากองทัพสรุปนะฮะเขมรยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้งนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้งก็ต้องไปทบทวนกันดูนะว่าอีหาจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดของเขมรเนี่ยมันจะหมดคลังหรือยังนะป่านนี้แม่งยังไม่หมดเลยนะจีนเขาก็เลิกผลิตแล้วไม่รู้มันเก็บไว้แต่ชาติไหนมีเยอะชิบหายเลยนะครับแต่ก็คาดว่าน่าจะหมดลงเร็วๆนี้นะก็หวังใจแบบนั้นเพราะมันยิงมาเยอะแล้วตั้งแต่สู้รบรอบแรกน่าจะเป็นพันลูกอ่ะรอบนี้มันยิงมาร้อยร้อยยี่สิบห้าครั้งละ ก็ถือว่าน้อยลงนะก็ถือว่าน้อยลง ยิงกระสุนกับกระสุนปืนใหญ่ทั้งหมดเนี่ย ห้าพัน นัดนะ ห้าพัน นัด แล้วตอนนี้ไอ้ที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษก็คือโดรนพีชีพมันอะ โจมตีทั้งหมดสามสิบสามพื้นที่นะในสองวัน สามสิบสามพื้นที่ในสองวัน ทีนี้เอ่อถามว่าทหารเขมรเนี่ยตุยเท่าไหร่นะตุยเท่าไหร่อ่าฟังดีๆนะ กองทัพภาคที่สองนะกองทัพภาคที่สอง เอาเฉพาะที่เห็นหน้างานนะคุณผู้ชม เอาเฉพาะที่เห็นศพอะลบกันเนี่ยแล้วเดินเข้าไปเห็นหน้างานเนี่ย หกสิบเอ็ดศพนะ หกสิบเอ็ดศพนะ เอาเฉพาะที่เห็นนะไม่รู้ว่ารอบนี้จะจับเป็นมาอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเป็นภาระอีกอะนะรอบนี้คุณผู้ชมว่าควรจับเฉลยศึกไหม ควรไหมไม่ควรละมั้งผมว่าเนี่ยจับมาแม่งก็เป็นภาระกลับไปแม่งก็ไปรบกับไทยเหมือนเดิมทั้งๆที่เซ็นสัญญาเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจับเป็นก็เสียเวลาเปล่าหรือเปล่าเราไม่ได้โลกสวยแล้วครับฮะเห็นควรจะจับเป็นไหมคุณผู้ชมครับ เออนะเพราะฉะนั้น เอาเฉพาะที่นับศพได้นี่หกสิบเอ็ดศพนับเป๊ะๆเลย เห็นกับตาเนี่ยเห็นกับตาแต่ไม่เก็บมาด้วยหรอกผมว่ารอบนี้เนี่ยนะ รอบนี้ไม่น่าเก็บมาด้วยเพราะว่าเสียเวลานะเออไม่ต้องเก็บเก็บเป็นเก็บตายเก็บอะไรก็ตามแต่เพราะนั้นเนี่ย เอ่อตุยไปทั้งหมดเนี่ยหกสิบเอ็ดเฉพาะที่เก็บได้นะ แล้วที่เก็บไม่ได้เนี่ยนับเอาเองแล้วกันไอ้ที่วางไข่อะ ไอ้ที่วางไข่ยิงจรวดวิถีไกลยิงเข้าไประยะไกลตุ้มตามตุ้มตามเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆตอนนี้น่าจะหลักร้อยแล้วล่ะ ทหารเขมรน่าจะตุยหลักร้อยเพราะวันนี้ดูจากสภาพทหารเขมรแม่งติดถ่ายคอนเทนต์ชิบหายเลยนอนอยู่ในหลุมมันก่อนแดกข้าววันนี้ร้องไห้ ไอ้เหี้ยโผล่หัวขึ้นมาไม่ได้เลยกระสุนจะเฉียวหัวไปเฉียวหัวมาไม่รู้จะไปไหนถ่ายคลิปร้องไห้ลงโซเชียล นะ ถ่ายคลิปร้องไห้ลงโซเชียลนะครับ ไอ้ไอ้อัดคลิปสร้างรายได้อะนะมันอัดคลิปสร้างรายได้นะขนาดไอ้นอนอยู่ในหลุมแล้วนะลูกกระสุนผ่านหัวมันดูจากทรงของทหารเขมรเนี่ยนะไม่ไหวละ น่าจะหลายร้อยละตอนนี้เรา เราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะน่าจะหลายร้อย เพราะเอาแค่กองทัพภาคที่สองเขานับรายหัวเนี่ยนับเป็นศพอ่ะนับได้หกสิบเอ็ดอ่ะ คุณผู้ชมเข้าใจป่ะเวลากองทัพภาคสองเนี่ยเขาแถลงเนี่ยอยู่ๆเขาบอกได้ไงว่าเขมรตายหกสิบเอ็ดเขารู้ได้ไง ก็เขาเห็นเป็นศพไง เขาเลยพูดได้อย่างเป๊ะๆเลยไงว่า ก็เห็นเป็นศพอะ ตัวเลขก็เลยไม่มีแบบหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าประมาณร้อยไม่มี กองทัพภาคที่สองนับเป๊ะเลย เพราะเห็นเป็นศพ นับเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวก็หกสิบเอ็ดศพ นะ ส่วนที่มันไอ้ยิงข้ามฝั่งไปแล้วก็ระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม เอฟ สิบหก กริพเพนเนี่ยก็คิดเอาเองละกันแค่ แค่รบแบบทหารราบเนี่ยนะยังเจอหกสิบเอ็ดศพอ่ะ แล้วไอ้ที่ยิงข้ามแนวไปเนี่ย ทิ้งไข่ด้วยนะเขมรไม่มีไข่เขมรไม่มี เอฟ สิบหก มีทหารเขมรทำคลิปอะบอกว่าเสียมถ้ามึงแน่จริงเนี่ยนะมึงอย่าเอาเครื่องบินเนี่ยนะมึงอย่าใช้เครื่องบินมึงรบกับกูด้วยปืนใหญ่ธรรมดาก็พอจะได้เท่าเทียมกันนะคุณผู้ชมดูมันพูดดินะเพราะนั้นเนี่ย ตอนนี้เขมรก็น่าจะตุยหลายร้อยนะถ้าประเมินจากเอ่อเอ่อเอ่อสิ่งที่กองทัพภาคที่สองเขาเห็นแล้วก็อีกหนึ่งข่าวดีนะก็คือตอนนี้ทหารจากกองทัพภาคที่สองสามารถบุกยึดพื้นที่ซัมแต่นะแล้วก็ขับรถยานเกราะเนี่ยไปดูใน Army Military Force นะครับพุ่งชนป้ายของไอ้เขมรนะภาษาเขมรล้มระเนระนาดหมดแล้วยึดพื้นที่ซัมแต่ ส่วนหนึ่งของอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้เป็นที่เรียบร้อยนะอีกหนึ่งจุดและอีกหนึ่งจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่ลุ้นกันหนักๆก็คือที่ตาควาย ที่ตาควายนะก็คง รอดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งคุณผู้ชมว่าคือวันนี้ต้องยอมรับนะว่าเขมรเนี่ยมันแรงขึ้นเขมรเนี่ยมันฮึดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอลุ้นวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งว่าระดับการสู้รบระดับการปะทะของเขมรเนี่ยนะครับมันจะมันจะเอ่อ อ่อนลงหรือเปล่าถ้าเขมรเนี่ยนะการสู้รบที่อ่อนลงเนี่ยชัดเจนเลยนะ ว่าไอไออาวุธหมดกำลังพลหมดเพราะวันนี้ บี เอช คิว เนี่ยนะครับก็โดนสอยไปไม่รู้จะกี่ศพ อ่าพูดตามตรง บี เอช คิว อ่ะไอกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนน่ะนะถูกส่งมาแนวหน้าก็ถูกสอยไปหลายศพเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดเพราะว่ามันต้องชัดเจนเต็มระบบอย่ามาหน่อมแนม ทำไปเพื่ออะไรไม่ได้ต้องการฆ่าใครมันมีนักข่าวมาพูดว่าหิวสงครามเหรอสื่อหิวสงครามพ่อมึงดิฮะ มึงเป็นใครวะเที่ยวมาด่าคนนั้นคนนี้ชี้หน้าคนนั้นคนนี้มึงเป็นเทพเจ้าเหรอนะมึงก็คนเดินดินเหมือนกูนี่แหละเที่ยวมาด่านักข่าวบอกว่านักข่าวจะเป็นสื่อกระหายสงครามหรือจะเป็นสื่อเพื่อจุดไฟหาทางออกให้กับสถานการณ์จุดไฟเหี้ยอะไรนะครับวันนี้เนี่ยเขาจะจัดการอาวุธของเขมรซึ่งมันเป็นโจร จัดการพวกอาวุธโจรที่มาวางระเบิดทหารไทยขาขาดเป็นหมาลอบกัดเขาจะจัดการอาวุธมันเพราะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยน้ำตีก็พูดถูกแล้วนะว่าวันนี้เนี่ยต้องจัดการภัยคุกคามให้สิ้นซาก เพื่อเป็นการบอกให้เขมรเนี่ยให้เขมรแม่งจำไปชั่วลูกชั่วหลานว่ามึงอย่ามาลุกลานไทย มึงอย่ามาลอบกัดไทย เข้าใจป่ะ ไอ้ห่ามาเป็นสื่อกระหายสงครามเหี้ยอะไรอีกใครกระหายสงครามนะ วันนี้มันคือการบอกมันคือการสั่งสอนคนเขมรทั้งประเทศ ว่าจากนี้ไปมึงห้ามยิงปืนใส่ไทยจากนี้ไปชั่วลูกชั่วหลานมึงห้ามบุกรุกประเทศไทยถ้ามึงทำกับประเทศไทยเมื่อไหร่มึงต้องโดนเป็นร้อยเท่ามึงต้องโดนเป็นพันเท่ามึงต้องโดนเป็นหมื่นเท่า นะกระหายสงครามเหี้ยอะไรนะถ้ามึงไม่อยากมีปัญหากับไทยมึงก็ไม่ต้องมามีปัญหากับไทยมึงก็ไม่ต้องมาวางระเบิดมึงก็ไม่ต้องมาขโมยรั้วลวดหนามมึงก็อยู่ของมึงไปต่างคนต่างอยู่วันข้างหน้าจะเปิดด่านจะซื้อขายกันก็ขายของกันไปไม่ต้องคบค้าสมาคมกันรู้จักแค่เพียงค้าขายพอมันก็เท่านั้นนะครับนะไอ้ห่ามันกระหายสงครามเหี้ยอะไรใครอยากสงคราม ไทยเนี่ยนะอยากสงครามทหารขาขาดเจ็ดข้างยังไม่ยิงเขาเลย ทหารขาขาดเจ็ดข้างยังไม่ยิงเขาเลย นะ อดทนมาสักเท่าไหร่แล้ว นะ อดทนมาสุดๆแล้ว วันนี้เนี่ยมันชัดเจนนะครับว่ามันต้องสั่งสอนเขมรมันสิ้นสุดความอดทนโอ้โหอดทนจนกระดาษ เอ สี่ เนี่ยหมดไปเป็นตันๆนะ ใช่ไหมคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันชัดเจน รบกันครั้งนี้เพื่อต้องการบอกกับเขมรแล้วก็บอกกับไทยด้วย นะว่าอย่ามายุ่งกันอีก เขาเรียกว่าสั่งสอนเข้าใจป่ะ รบครั้งนี้คือการประกาศบนหน้าประวัติศาสตร์ไปชั่วลูกชั่วหลาน ว่าอย่ามาใกล้กันอีกอย่ามาสะเอะอีก เพราะนั้นรบมาได้สองวันกว่าไปให้เสร็จ อัดกันต่อเพื่อต้องการกำราบบอกว่าอย่าทำอีกเออ อย่าทำอีกเข้าใจป่ะ เออแล้วรอบนี้นะถ้าทหารไทยเนี่ยเปิดหน้าซัดถล่มไปเรื่อยๆนะถล่มไปเรื่อยๆถล่มไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ จนเขมรเนี่ยสิ้นสภาพ แพ้ราบคาบเอาใช้คำนี้ละกันในเมื่อเขมรแพ้ราบคาบแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวไอ้คนเขมรเนี่ยมันจะลุกฮือโค่นล้มไอ้ฮุนเซน เข้าใจป่ะเพราะตอนนี้ไอ้สมรังสีเนี่ยนะมันตั้งรัฐบาลอิสระแล้ว แล้วมันก็มีชาติมหาอำนาจเนี่ยสนับสนุนให้สมรังสีอยู่ มันก็จะเสี้ยมให้สมรังสีเนี่ยขึ้นมาปกครองแทนฮุนเซนก็ได้ก็ไม่ใช่ว่าสมรังสีมันดีกว่าฮุนเซนขนาดไหนหรอก แต่ความล่มสลายของตระกูลฮุนเนี่ยตอนนี้มันโดนยึดทรัพย์แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยเพียบเลยนะ นะตอนนี้มันโดนยึดทรัพย์นะแล้วก็กำลังเอ่อรอบนี้มันไม่เคยเจอไทยรบแบบนี้มาก่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเดี๋ยวคอยดูผ่านไปสักอีกสักอาทิตย์หนึ่งอะ จนเขมรเนี่ยถ้ามันหมดจริงนะหมายความว่าแต่เราก็อย่าประมาทมันนะถ้ามันหมดจริงเนี่ยมันหมดละอาวุธปืนอะไรมันสู้ไม่ได้ทหารขวัญหนีดีฟอ จนวันนี้ไอ้ฮุนมาเน็ตรีบออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก อ่ะเพราะมันโดนพ่อมันยึดห้องทำงาน พ่อมันบัญชาการแทนมันหมดแล้วมันโพสต์ เฟซบุ๊ก อ่ะคุณผู้ชมมันบอกว่าขอให้คนเขมรเนี่ยสามัคคีกันไว้ ในยามที่ลำบากสามัคคีกันไว้ในยามที่ลำบากไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมันอ่อนมันหน่อมแนมกว่าฮุนเซนนะฮุนมาเน็ตเนี่ยมันโพสต์แบบนี้แสดงว่ามันแบไตมาแล้วว่าตอนนี้เนี่ยในเขมรละซ้ำหมดแล้วเขมรทหารก็ขวัญหนีดีฟอชาวบ้านก็ขวัญหนีดีฟอกันหมดแล้วไอ้ฮุนมาเน็ตก็เลยบอกว่าให้ไอ้ ขอให้อดทนในความยากลำบากไว้เห็นยังมันแบไตออกมาแล้วว่าขอให้อดทนในความยากลำบากสองสองวันกว่ามันลำบากแล้วนะ ลองรบกันสักเดือนไอ้ไม่ต้องถึงเดือนหรอกเอาสักไอ้ สิบวันเนี่ย เอาสักให้ถึงสิบวัน เดี๋ยวก็ได้เห็นอะไรถ้าเขมรเนี่ยมันยังแบบโอ้โหตอบโต้กับไทยได้แบบถึงพริกถึงขิงต่อไปนะครับก็แสดงว่าแม่งอาวุธแม่งเยอะทหารแม่งเยอะ คิดเอาเองละกันสองวันนี้ก็หลายร้อยแล้วผมว่า สองวันนี้ก็หลายร้อยมันชัดเจนอยู่แล้ว นะ สองวันสมมุติว่าสองวันเนี่ยโดนโดนไปหลายร้อยเอางี้ละกันนะ สักลบต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเสียชีวิตหลายพันเนี่ยจะเอาอะไรมาลบเอา คุณผู้ชม รอบก่อนเนี่ยลบกันได้วันสองวันเนี่ยมันรีบไปฟ้องทรัมป์นะจำได้ปะ ลบกันได้วันสองวันเนี่ยมันจะแพ้ไงมันก็เลยรีบไปฟ้องโดนัลด์ทรัมป์ละแต่รอบนี้เนี่ยทรัมป์ไม่ค่อยสนใจละเอาดิทรัมป์ไม่ค่อยสนใจนะโอ้ยถ้าสนใจลงมาตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้เหมือนทรัมป์ไฟเขียวอะ เหมือนทรัมป์ไฟเขียวนะคนเขมรเนี่ยมันไม่รู้สี่รู้แปดหรอกมันนึกว่าไอ้ไมเคิลบีบัฟฟาโลใช่ไหมแล้วไอ้ทรัมป์เนี่ยจะสนับสนุนมันไปตลอดรอดฝั่งใช่ไหมมันจะสนับสนุนมึงหาอะไรฮะหน้าไอ้ทรัมป์เนี่ยมันหน้ามันเหมือนมึงตรงไหนฮะมันเป็นฝรั่งนะมันไม่ใช่เขมรมันก็เห็นว่าเป็นผลประโยชน์ส่วนหนึ่งนั่นแหละแล้วมึงไม่แปลกใจเหรอผ่านมาสองสามวันเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่เห็นลงมาเลยนะถ้าลงมาลงมาแล้วถ้าไม่พอใจเนี่ยไอ้พิมพ์ข้อความผ่านทางโซเชียลทรัมป์เขาถนัดโซเชียลอยู่แล้วเขาโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลแล้วอันนี้เขาไม่ทำอะไรก็แสดงว่าเขาปล่อยไง เขาปล่อยไง เขาไม่ทำอะไรก็คือเขาปล่อยไง จีนก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือจีนปล่อยไงตอนนี้เขาปล่อยให้ไทยกับเขมรฟัดกันแล้วนะมีเวลานาทีโปรโมชั่นเนี่ยนะมึงก็ฟัดกันไปนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะเราต้องเอาตรงนี้ให้ชัดเจนนะฮะ โอเคนะนี่คือข่าวด่วนล่าสุดจาก Easy ยุคนยุคนชนข่าวหากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับหรือว่ากด Subscribe เอาไว้แล้วก็ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะเจอผมที่ช่องเนชั่นยี่สิบสองกดทีวีช่องยี่สิบสอง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีผมจะอัปเดตข่าวข้อมูลข่าวสารตลอดสองชั่วโมงครึ่งเลยนะดูข่าวเนี่ยมันต้องดูหนักแน่นตามสไตล์ยุคนเป็นปากเป็นเสียงยืนหยัดทรงพลังให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทหารไทยมันต้องหนักแน่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสงครามข่าวสารใช่ไหมเนี่ยมึงมาเจอกับกูเนี่ยไหม สงครามข่าวสารเนี่ยมันต้องอย่างนี้ ฮะ นะชอบพูดกันไม่ใช่เหรอสงครามข่าวสารสมัยนี้เราต้องสู้กับสงครามข่าวสารก็นี่ไงสงครามข่าวสารนะเนี่ยสงครามข่าวสารมันต้องอย่างนี้ชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาไม่หน่อมแนมคำไหนคำนั้นนะไม่ต้องรีรออารัมพมดยืนหยัดเข้าข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกรูปแบบทุกกรณีนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าเฝ้าติดตามไปได้เลยสวัสดีครับ